หลายๆคนครับชอบเอาไว้ถ่าย TikTok เมื่อก่อนแล้วมันบอกว่าถ่าย TikTok เมื่อก่อนดีกว่าก็คือไอ้เจ้าดาบบิ๊กมัมนั่นเองนะครับผมนะก็คือไอ้เจ้าดาบนี้เข้าครับผมเข้าปั๊บแล้วก็ยิงมาเรียบร้อยครับผมตายใน combo เดียว นี่ไงเปิดบิเคนเหรอโดนไม่ดีเปิดไม่ได้ด้วยรอบนี้ตายเรียบร้อยโดนเผา เนี่ยคิดว่าจะหนีรอดไปเนื้อมือไปเหรอเรียบร้อยยังไงยังไงไม่รู้อ่ะอย่างเงี้ยเรียบร้อยโอเค
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง170 บาทนอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก 10% นะเหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล1ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม 3 หมัด V2 และดาบสุ่มมีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วยและมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่99 บาทนะครับผมโอเคครับผมนะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung จะชิโร่ก็ได้นะครับก็สวัสดี FC ที่น่ารักและก็ใจกันเลยทุกคนกันด้วยนะครับผมนะผมชิโร่เองครับนะเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์นะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเจริญเจริญนะครับโอเคนะครับผมนะวันนี้เราก็จะนำเจ้าดาบทุกคนจำดาบหนึ่งได้ไหมนะครับที่จะเป็นดาบ หลายๆคนนะครับชอบเอาไว้ถ่าย TikTok เมื่อก่อนแล้วมันบอกว่าถ่าย TikTok เมื่อก่อนดีกว่าก็คือไอ้เจ้าดาบบิ๊กมัมนั่นเองนะครับผมนะก็คือไอ้เจ้าดาบนี้นะครับเวลายิงใช่ไหมครับหาจังหวะสวยๆยิงนะครับนะเดี๋ยวให้ยิงให้ดูนะครับยิงสมมติยิงบอทนะปึ๊บนะครับแล้วแบบว่าจะมีคนเอาไปทำ TikTok แบบยิงโดนคนจังหวะแบบท้ายอย่างเงี้ยแบบปิดสวยๆเงี้ยนะครับนะมีค่อนข้างเยอะนะครับประมาณนี้นะสำหรับไอ้เจ้าดาบบิ๊กมัมนะครับนะก็ถือว่าหาช่อสวยๆอะไรไปนะครับนะซึ่งวันนี้ผมจะนำมันกลับมาเล่นนะครับนะนำมันกลับมาเล่นนะ <laughs> ในฉบับตีบวกอัปเกรดแล้วนั่นเองนะครับนะอยากรู้ว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับนะเป็นดาบที่หลายๆคนน่าจะไม่ค่อยได้เล่นกันแล้วล่ะครับนะแต่ก็อาจจะมีบางคนเล่นอยู่นะครับแต่ว่ามันก็น้อยนะครับหาได้ดูได้ยากนะครับนะก็เดี๋ยวนี้ผมจะมาลองเล่นดูซึ่งผมเองก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับหลังจากที่มันมาช่วงปลายปีของปีที่แล้วมั้งเดือนธันวา2021แต่ปีช่วงปีใหม่นะครับนะก็ผมก็ทำคลิปนั้นไปแล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับนะไอ้เจ้าดาบบิ๊กมัมนะแต่เห็นคนเอาไปทำแบบถ่าย TikTok อะไรพวกนี้เยอะเนาะฉากปิดแบบจังหวะยิงสวยๆปิดท้ายอะไรเงี้ยก็ถือว่าสวยงามนะครับมาเดี๋ยวนี้จะเอากลับมันกลับมาเล่นนะครับโอเค แล้วมันไอ้มันซ่าว่ะเดี๋ยวลองสู้ 7M ดู 7M สู้ป่ะเอ้ยสู้เว้ยเอ้ยเดี๋ยวเราดูไม่โดนเดี๋ยวก่อนเอ้ยเอ้ามันไม่ได้มันมีตัวตายตัวแทนเอ้ยอะไรน่ะมาจากไหน ปาดไปเอ้ยเอาโดนไฟยิงเอายิง <laughs> ยิงไม่ออก ยิงไม่ออกลืมไปมันต้องห้ามเปลี่ยนลืมไปโอ้โหเราแม่งเล่นชูซุยบ่อยเราเลยเปลี่ยนสับเปลี่ยนบ่อยทันที แล้ว 7M มันจะเล่นกูแล้วไงแล้วอีกคนนึงมันไปอยู่ไหนเอาเขาได้เลือดไปเหรอ เอ้าพุ่ง เอ้าดูอย่างงี้ยังไงปึ๊บ เข้าครับผมเข้าปั๊บแล้วก็ยิงมาเรียบร้อยครับผมตายในคอมโบเดียวมันจะซิกแซก ซิกแซกอะไรโอ้โหมันเปิดวีเคนเป็นนะ เปิดวีเคนเป็นนะเปิดวีเคนได้โอเคได้เลย นี่ไงเปิดบีเคนเหรอโดนไม่ดีเปิดไม่ได้ด้วยรอบนี้ตายเรียบร้อยโดนเผา มันซิกแซกอะไรนักหนาวะหรือผมตีไม่โดนนะผมยังงงอยู่เลยเอ้ยแล้วมันอะไรวะเยอะแยะไปหมดเลยแล้วใครไปไล่ตีอะไรวะ
โป
อ๋อโป
โป
เกาะคอมอนเลยไหนไอ้สองดาบเนี่ยเหรอ
เหมือนโปเลยพี่แต่มันวิ่งนะแต่มันเดินน่ะเห็นปะ
เออว่ะเฮ้ยมันวิ่งไวอย่างวะ มันหลายรอบแล้วนะมันหลายรอบแล้วนะเอ้ยสึนามิสึนามิโอ้กูโดนสึนามิฟรีโอ้ย อะไรมันนักหนาวะเนี่ย เฮ้ยปาไปปาดโอ้โหปาดไม่โดน เอ้ย แฮตติ๊กตอก ไม่โดน ไอ้นี่นี่ก็วิ่งจังเลย มันต้อง ซิกซงซิกแซกยังเลย ดาบบิ๊กมัมไม่ถูกใจสิ่งนี้อย่างแรงไม่ถูกใจอย่างแรงเลยแล้วดูดไม่โดน อ๋อหลบทำไม skill ค้างเหรอ เอา skill ค้างเหรอ skill ค้างเหรอโอ้โหเปิดปิดเคสหลบอีกแล้ว มันหลายรอบแล้วนะมันหลายรอบแล้วนะกดค้างไว้เลย หลายรอบแล้วตามดิครับรออะไรอ่ะ <coughs> ตามดิ <coughs> ตามครับตาม เนี่ยคิดว่าจะหนีรอดไปเนื้อมือไปเหรอเรียบร้อย กีตาร์โซด้วย ออกแนวพิ้วๆหน่อยนะคนนี้ <coughs> อุ้ยโดนขัด <coughs> เอ้ย ปาดไปอู้ไม่ได้เกือบ <coughs> เขาเล่นแบบแนวเร็วโอ้ยชิบหายแล้วโอ้โหโดนซึนามิโอ้ยโอ้ยโอ้โหโดนซึนามิอีกไอ้ซึนามิไอ้ 7M มันน่ารำคาญว่ะแชมป์
ผมโดนมันเหมือนกันเนี่ยพี่อยู่
อะไรนักหนาวะพี่จะตายแล้วเนี่ย <coughs> แล้วก็โดนไอ้นี่ซ้ำอีก ไฮติ๊กตอกไปไม่โดน งั้นเอามาที่โล่งตรงนี้ดีกว่า <coughs> มามันต้องสู้ที่โล่งว่ะ มาขอที่โล่งขอที่โล่ง อันนี้ skill แม่นอยู่นะ เออ <coughs> อุ้ยโอ้โหเขายังวับหลบว่ะแต่เขาโดนติด burn ไปแล้วติด burn ปาไป <coughs> มงโอ้โหมงไม่โดน <coughs> เฮ้ย warp เป็นดูดไม่โดนว่ะ ผม warp ดูดไม่ติดอ่ะ เซิร์ฟมันแบบยังไงยังไงไม่รู้อ่ะอย่างเงี้ยเรียบร้อยโอเค GG FC อ๋อ FC เราโอเคโอเคโอ้ถือว่าเก่งเก่งใช้ได้อยู่นะครับ skill เขาแม่นอยู่ <coughs> พอเล่นแบบเร็วมากเลยดาบบิ๊กมัมมันเวลาเจอแบบของพิวๆมันสู้ค่อนข้างลำบากนะครับแล้วเอาแล้วอะไรนะผลไฟอ่ะ เจ้าอีกแล้วผลไฟ มันอะไรนักหนาวะเนี่ยไอ้ผลไฟเนี่ย <coughs> มันอะไรนักหนาฮะมันอะไรนักหนาฮะ เปิดเคนนักเหรอนี่ไงเปิดเคนเหรอเปิดเคนนักเหรอเรียบร้อยโอเคนะครับขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับมันแบบ นะ <laughs> คือแบบมันบางทีมันมีหงุดหงิดนิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับแบบเป็น entertain อะไรไปเนาะอย่าไปคิดมากครับดูขำๆไปทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วผลไฟมาอีกแล้วแชมป์ <coughs> ผลไฟมาอีกแล้วเอานี่ไงแล้วก็สวนแลกหมัดกัน เอาหลบหลบอีกครับ หลบอีกครับ หลบอีกครับปาไปไม่โดน ดูดเอาดูดได้มันจะมีเคนไหมไม่ให้เปิดหรอก มีเคนไหมไม่ให้เปิดโอ้โหปัดไม่โดน เอาปลาเลยครับบูนี้เรียบร้อยครับบูซี่ อ่ะจำรอบนี้เป็นไอ้บริการที่มันยังมาอีกแล้ววะมันมาอีกรอบแล้ว
ตัดไอ้ไฟดีกว่าสู้ไอ้นี่โคตรเสียเวลา หนีแล้วก็ตีหนีแล้วก็ตีคุณหงิด
จริง
เฮ้ย
มันเป็นอะไรวะ
สายฟ้า
เอ้าเดี๋ยวแล้วลูกใครนะเอ้า 7M อ่ะจะเอา 7M ก็ได้ เอายิงไม่ออก ทุกคนผมไม่ได้เล่นบ่อยว่ะนะครับต้องขอโทษด้วยคือผมแบบเวลาผม skill X ดาบผมจะชอบเปลี่ยนเป็นแบบพวกหมัดอะไรพวกนี้เว้ย มันก็เลยแบบ มันคือเอาง่ายๆดาบบิ๊กมัมว่างั้นดีกว่ามันต้องแบบ ห้ามเปลี่ยนอะเวลายิง skill X ไปอะนะครับประมาณนั้นดีกว่านะ <coughs> เอากูดูดสวนเลย อยู่ไม่ออกว่ะ อ้าวนี่ไง เปิดเคนนะเหรอฮะเปิดเคนนะเหรอหรือยังไงหรือยังไง <coughs> อ๋อฝั่งนั้นมัน 6M ไม่ไหวละรอเปลี่ยนดีกว่าอุ้ยหลบเรื่องนี้ก่อน <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนี่แม่งกูจะเปลี่ยนเลยอ้าวเอาได้ดิได้ดิหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วนะยอมโดนไปเลย กำลังจะเปลี่ยนฝั่งเลยอะไรฮะเป็นอะไรเป็นอะไร <coughs> เป็นอาหูติดตีมันติดกำแพงว่ะ เผาปลาด้วยไอ้มันเป็นเผาปลานี่ว่ะไอ้ ผลสั่นเนี่ย ติ๊กตอกไปไม่โดนยิงสดไม่โดน เอ้า skill เผาโอเคปล่อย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  <coughs> เดี๋ยวเสีย skill เผาแล้วนะ เขาหนีแล้วรอใส่ combo โอ้ยกะไม่โดนแบบพลาดไปนิดเดียว หลบ หลบไปครับนี่ไงหลบเราก็หลบเป็น
โอ้ยเหี้ยอย่างปิงเลย
มัน ping จริงว่ะเซิร์ฟเนี้ยเดี๋ยวผมว่าผมจะย้ายละ มัน ping จริง ดูดลำบากมากหนวดดำ <coughs>
วาร์ปดูดไม่ได้เลย
นี่ไง เผาปลาก็เจ็บเป็น 2,000 แล้วนะเผาปลาก็เจ็บเป็นนะ ติ๊กตอกไปโอเค เผาปลาก็เจ็บเป็น ยังไง <coughs> ปาดไปครับบูซี่โอ้ <laughs> บูซี่หว่านี่ไม่โดน นี่ไงล่อเหรอ ล่อ <laughs> ล่อเหรอหรือยังไง เราเอาคืนบ้าง ไอ้ดูดไม่ติดทุกคน <laughs> ดูดไม่ติดปิงเด้งโอ้โห <coughs> แต่ก็ได้อยู่ไป เขาเจ็บแล้ว
ไม่ปิงก็สู้ได้มันขนาดนี้เลยมั่งวาร์ปไปวาร์ปมา
เรียบร้อย ปิงมันเด้งอ่ะทุกคนจาก70ไป200บ้างอะไรบ้างโหสึนามิโอ้โหสึนามิยังสูงเลยโลก3สึนามิก็ยังบั๊กอยู่เหมือนเดิม
เนี่ย เปิดสู้มันจบ
ปิงอะไรวะเฮ้ยผลพระเราสู้ผลพระก่อนผลพระเราจะสู้เปล่าเฮ้ยสู้อย่างนี้สู้นี่ไงอันนี้ติ๊กตอกง่ายหน่อยเพราะว่าเขาเนี่ยเอ้ยอันนี้ลุมมันอ่ะหรือไงย้ายมาหน่อยมันมีคนลุมพี่เอาเอ้ยเซิร์ฟนี้ลื่นเซิร์ฟนี้ลื่นเอ้ยไม่ ping แล้วไม่ ping แล้วไม่ ping แล้วเอ้ยลื่นไหลเลยเซิร์ฟนี้ ลื่นไหลเลยมันลุมพี่ป่ะน่ะ เอ้ยมันลุมเอาลุมเหรอลุมเหรอลุมเหรอ <coughs> นี่ไงลุมเหรอติด burn นะเอ้าจะตายเรียบร้อยตายครับผม เฮ้ยลื่นเซิร์ฟนี้ลื่นมากไม่ ping แล้วเล่นง่ายเลย โอ้ย โล่งใจไปว่ะโอ้โหเนี่ยสบายเลย <coughs> เอ้ยเคนเอ้ยเคนหายเคนหายไอ้ผลพาอีกแล้วว่ะ ผลพาอีกแล้วผลพาอีกแล้ว นี่ไงผลพายิงไปก่อนแชมป์มันลุมพี่ช่วยด้วยแชมป์
โอเค
เข้ามาด่วนๆเลยโอเคเกาะกลางนะเกาะกลางเกาะกลางมันลุมพี่มันลุมพี่ <coughs> เอ้ย ยังไง ตามนี่ครับ ตามนี่ครับรออะไรตามนี่ครับ ตามดิ
ต้นไหนนะ 16M เหรอ
ทั้งคู่เลยไม่ใช่ 16M เนี่ยไอ้สองตัวนี้เลยเดี๋ยวเอ้า 16M มายังไงวะ เฮ้ยยิงไม่โดน นี่ไงตายครับจังหวะนี้ <coughs> ผลพระหนีไปนู่นละเฮ้ยตรงนู้นไม่โดน
นี่ตัวนี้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 ผมดูผมดู เดี๋ยวดิ
เอ้ยโดนบูซี่ <coughs> เอ้าโดนไฟ
อันนี้ ตายปะตายปะยิงมาดิ
ตายวะ ไม่ไอตายเอาตายเรียบร้อยโดนไฟเผา
มันต่อเลือดมันเป็นแดง
<laughs> ตายเลย
เอาไอ้เหี้ยอีกตัวหาย
เอาตัวไปไหนวะ สู้ไหม เขาเผา cyborg ใช่ป่ะ
ไม่แน่ใจ ไม่เห็น
นี่มานี่เอา
อะไรอ่ะ มันไม่สู้แล้ว น่ะเปิดเดี๋ยว
เอ้ยเปิดแล้วเอ้ยงั้นพี่ขอ
เอาเลย เอามันจะไล่หัวน้องเชี่ยเลยนะ
เอา นี่ตีสอง ปึ๊บ เอามาขัดโมจิโดยเฉพาะเลยมั้งเนี่ย cyborg เนี่ย ปึ๊บเรียบร้อยพอเซิร์ฟไม่ ping แล้วมัน ค่อยยังชั่วหน่อยเล่นแบบชื่นใจหน่อยแต่เซิร์ฟเมื่อกี้คือแบบ ping ไม่ไหวเลยโอเคนะครับแต่สำหรับวันนี้ก็เป็นเพียงวันนี้สำหรับเจ้าดาบบิ๊กมัมนะครับเล่นประมาณนี้นะครับซึ่งผมเองก็ไม่ให้เล่นนานแล้วนะครับอาจจะมีหลงลืม skill นะครับบวกกับว่าเจอเซิร์ฟ ping ด้วยนะครับตอนแรกคือก็หงุดหงิดนิดนึงก็ผมว่างงเอ๊ะทำไมมันหนวดดำมันดูดไม่โดนเลยวะมันแบบดูดแบบไม่ใช่ดูดไม่โดนนะก็คือดูดไม่ค่อยติดเวลาผมว้าไปดูดอย่างเงี้ยผมก็งงมากนะครับปรากฏว่าไปสังเกต ping โอ้เชี่ย ping เด้งไป200โอ้โหคือแบบคิดในใจแม่งแบบ นะครับนะพอเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วมันก็ลื่นลื่นไหลแบบดีขึ้นนะครับแล้วชื่นใจขึ้นนิดนึงนะครับนะอ่ะก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดมีคำหยาบอะไรล่วงเลยไปมากกว่านี้ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับนะถ้าเกิดเผลอเจอ FC ที่ฆ่าไปแล้วผมแบบหงุดหงิดนิดนึงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับนะเพราะว่ามันเป็นอารมณ์ในเกมนะจบแล้วก็ไม่มีอะไรละนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับผม